พ่อแม่พี่น้อง ปวง ชนชาวไทย เพื่อนๆ พี่ๆน้องๆ แล้วก็สวัสดี เพื่อนๆ เอฟ ซี ทั่วโลก Hello เอฟ ซี Friend YouTube jinda.jinn พี่จิน ขณะนี้นะครับ เวลา ตีห้ายี่สิบเจ็ดนาที เป็นเช้า วันเสาร์ที่เก้า สิงหาคม พศสองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด พี่จินกำลังไลฟ์สดอยู่ที่ ท้องสนามหลวงนะครับ หรือชื่อเดิม ทุ่งพระสุเมรุนะครับ ฝั่งทางโน้นนะครับก็จะเป็น กระทรวงกลาโหมนะครับ แล้วก็ พระบรมมหาราชวัง ดูนะครับ เวลาเช้าๆช่วงประมาณ ตีห้ายี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดนาทีนะครับ ที่เห็นเป็นคล้ายๆเจดีย์ก็คือ ศาลหลักเมือง กรุงเทพมหานคร อมรรัตนโกสินทร์ มหินทรา ยุทธยามหาดิรก ภพนพรัตน์ราชธานี บุรีรมย์ อุดมราชนิเวศมหาสถาน อมรพิมาน อวตารสถิต สักกทัตติยะ วิษณุกรรมสิทธิ์ เป็นชื่อเต็มของ กรุงเทพมหานคร เป็นเมืองหลวง เป็นมหานครที่มีชื่อยาวที่สุดในโลกนะครับ กินเนสบุ๊กบันทึกชื่อไว้นะครับ ฝั่งทางโน้นนะครับกำแพงขาวๆคือ พระบรมมหาราชวังนะครับ The Grand Palace นะครับ คือในพระบรมมหาราชวัง ฝั่งทางนี้นะครับที่ตรงข้ามกับท้องสนามหลวงขณะนี้นะครับพี่จินอยู่ที่ท้องสนามหลวงนะครับช่วงเช้าๆ ก็ยังมืดอยู่นะครับยังไม่สว่าง ตีห้าครึ่งแล้วก็ยังไม่สว่างนะครับ ก็ยังมืดอยู่นะครับ ตรงฝั่งตรงข้ามตรงนี้คือ เป็นกำแพงพระบรม มหาราชวังนะครับเดี๋ยวจะเดินออกนอกสนามหลวงนะครับสนามหลวงปัจจุบัน นะครับ จะมีรั้วเหล็กนะครับกั้นแต่ว่าจะเปิดประตูนะครับ ช่วงประมาณ ตีห้ากว่าๆนะครับ อ่ะมองทางโน้นนะครับ พระบรมมหาราชวังยังไม่เปิดนะครับ น่าจะเปิดประมาณแปดโมงเช้านะครับ นะครับฝั่งฝั่งตรงนี้ก็คือ อ่าเป็นในส่วนของ อุโบสถนะครับ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม วัดพระศรีรัตนศาสดาราม หรือชาวบ้านนิยมเรียกว่า วัดพระแก้วนะครับ เป็นการสร้าง วัดในวังนะครับ ถอดรูปแบบ ออกมาจาก พระนครศรีอยุธยานะครับ สมัยอาณาจักร อยุธยาศรีรามเทพนครนะครับ ก็จะมี วัดพระศรีสรรเพชรนะครับ อยู่ยัง ด้านในของพระบรมมหาราชวังของ อาณาจักรอยุธยาศรีรามเทพนครนะครับ ฉะนั้นเมื่อพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะครับ สถาปนาอาณาจักรรัตนโกสินทร์ขึ้นมานะครับ เมื่อปีพศสองพันสามร้อยยี่สิบห้านะครับ การสร้างวัดในวังนะครับ ก็นำเอารูปแบบของ อยุธยามานะครับ ก็คือ มาสร้างวัดพระศรีรัตนศาสดารามฝั่งนี้ครับ ที่มองเห็นอยู่นะครับ หรือวัดพระแก้วนะครับ ในพระบรมมหาราชวังหรือแกรนด์พาเลซ แต่ที่สำคัญก็คือวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ไม่มีพระสงฆ์ นะครับ พระสงฆ์ที่เป็นมนุษย์ พระสงฆ์จำพรรษานะครับ มีแต่ พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรนะครับ พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร หรือพระแก้วมรกตนะครับ ก็ลองมาดูหน้าพี่จินบ้างนะครับ หันมาดูหน้า พี่จินนะครับ ฝั่งนี้ที่อยู่ด้านหน้า กำแพงพระบรมมหาราชวังนะครับ The Grand Palace แล้วก็ ด้านในคือเป็นวัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับ หรือวัดพระแก้วนะครับ ก็จะประดิษฐานพระพุทธมหามณี ปฏิมากรหรือพระแก้วมรกตนะครับ นะครับ ก็ ยังไม่สว่างนะครับ วันนี้วันเสาร์ที่เก้านะครับ คิดว่านักท่องเที่ยวคงมากนะครับ พี่จินก็มีเวลาช่วงเช้าๆนะครับ ก็ได้ทำการถ่ายทอดสดนะครับ ก็จะเดินรอบสนามหลวงเลยนะครับ อ่าดูดูแอเรียรอบๆนะครับ ศาลหลักเมืองทางโน้นศิลปะแบบยุโรป ผสมไทยก็คือกระทรวงกลาโหมนะครับ เป็นสำนักงานแล้วนะครับ ทุกวันนี้กระทรวงกลาโหม ทุกวันจะมีกองทัพไทยด้วยนะครับ กองทัพบก ทัพเรืออากาศ นะครับ มีตำรวจด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวจะเดินไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเข้าไปในสนามหลวงนะครับ สนามหลวงนี่คือเป็น เป็นพื้นที่สำคัญนะครับ เป็นพื้นที่โล่งสำคัญที่อยู่ ภายในกรุงเทพมหานครนะครับ เป็นสถานที่สำคัญ นะครับมีต้นมะขามนะครับส่วนใหญ่ ก็จะปลูกต้นมะขามไว้เต็มไปหมดนะครับ อันนี้คือ บริเวณสนามหลวงนะครับ เดี๋ยวจะพาเดินชมสนามหลวงช่วงเช้าๆนะครับ ก็มีผู้คนเริ่มมาวิ่งออกกำลังกายแล้วนะครับ มีเริ่มมาวิ่งออกกำลังกาย ต้นมะขามนี่คือจะไม่ค่อยมีร่มเงานะครับเพราะว่า จะเป็นต้นมะขามที่ ตัดแต่งนะครับ ตัดแต่งเพื่อความสวยงามนะครับ คล้ายๆกับเป็นต้นมะขามไม้ประดับ ใบจะไม่ให้ยาวมากเจ้าที่ก็จะตัดแต่งให้ให้ ให้ดูสวยงามนะครับ ก็จะมีคนมาวิ่งออกกำลังกายแล้วนะครับ ทีห้านะครับ ก็มี พนักงานเทศบาลมาทำความสะอาดนะครับ ท้องสนามหลวงนะครับ ฝั่งตรงข้ามที่เยื้องๆมาทาง ศาลหลักเมืองก็คือเป็นศาลฎีกานะครับ ศาลฎีกาประเทศไทย แบ่งลำดับชั้นศาลออกเป็น ศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์ศาลฎีกา ฝั่งตรงข้ามทางโน้นนะครับ ที่เห็นมันไม่ค่อยชัดนะครับไฟไม่ค่อยสว่าง ก็จะเป็นวัดพระศรี มหาธาตุ ยุวราชรังสฤษฎิ์นะครับ แล้วก็มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ เดี๋ยวจะเดินตรงทางเดินนะครับที่ จัดให้เดินนะครับตรงนี้คือจะมีไฟนะครับแต่ในสนามหลวงสปอตไลท์รู้สึกจะไม่เปิดนะครับ ก็จะมืดๆนะครับแต่ถ้า เป็นบริเวณทางเดินตรงนี้นะครับก็สว่างนะครับ สว่าง สว่างก็ มีผู้คนนะครับ วิ่งออกกำลังกาย เมื่อกี้ผ่านไป สองสาม คนนะครับที่วิ่งออกกำลังกาย เพราะอากาศอากาศดีนะครับตรงนี้คือมันเป็นทุ่งโล่ง ถัดไปเป็นแม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำเจ้าพระยาก็จะมีลมพัดโชยออกมาแต่ถ้าเป็นกลางวันนะครับตั้งแต่ช่วงประมาณ เจ็ดโมงครึ่งแปดโมงนะครับโอ้โห อากาศจะร้อนมากนะครับ เหมือนกับสวนในกลางเมืองเลยนะครับ มีสนามหญ้านะครับถ้าเป็น กลางวันนี่คือฝรั่งก็ชอบนะครับอากาศร้อนๆนี่มีสนามหญ้า นี่เป็นสนาม สนามสนามหญ้าของสนามหลวงนะครับ ถ้าเดินรอบจริงๆก็ใช้เวลาเป็นชั่วโมงนะครับเพราะว่าสถานที่กว้างมาก ก็อาจจะเดินเป็นบางส่วนนะครับของ สนามหลวงนะครับ อันนี้ก็เดินไปเรื่อยๆนะครับ ฝั่งทางโน้นนะครับก็ วัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับ อยู่ภายในพระบรมมหาราชวังยังไม่เปิดนะครับ ก็จะเปิดแปดโมงเช้านะครับ เวลาราชการนะครับ ทางโน้นนะครับฝั่งทางโน้นคือกำแพงขาวๆคือเป็นกำแพงพระบรมมหาราชวัง นะครับ The Grand Palace นะครับ เป็น พระราชวังที่สวยงามนะครับ มากอีกแห่งหนึ่งของโลกนะครับ จากการสำรวจของนักท่องเที่ยวทั่วโลก เขาก็จะยกย่องนะครับ พระบรมมหาราชวัง The Grand Palace ของไทยแล้วก็พระราชวังแวร์ซาย ของฝรั่งเศสนะครับ บรรยากาศเช้าๆอย่างนี้คือ ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีใครมาถ่ายนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็ถ้าคนไทยก็ยังไม่ตื่นนะครับ วันวันหยุดก็จะตื่นสาย ตื่นแปดโมงเก้าโมงนะครับแต่ว่า ถ้าช่วงสายไม่ไหวนะครับแดดร้อนมาก ต้นไม้ต้นมะขามที่อยู่ตามท้องสนามหลวงคือมันหลบ หลบไม่ได้นะครับ หลบหลบไม่ได้เลย คืออากาศมันจะร้อนมากนะครับว่าเป็นทุ่งโล่งมันเป็นทุ่งโล่ง สมัยก่อนเรียกว่า เอ่อ ทุ่งพระสุเมรุ นะครับทุ่งพระสุเมรุ นะครับ กำแพงขาวๆไกลๆนู้นคือกำแพงพระบรมมหาราชวังนะครับ แกรนด์พาเลซ ถัดมานะครับตึกโบราณโบราณตรงนั้นคือเป็น กรมศิลปากรนะครับ ดูมุมนี้ของ พระบรมมหาราชวังก่อนนะครับเพราะว่ามุมนี้สวย มุมนี้สวยนะครับ มุมนี้ถัดจากวัดพระศรี รัตนศาสดารามมานะครับมุมมุมนี้ครับ มุมนี้เป็นประตูประตูด้านหน้าทางเข้า พระบรมมหาราชวังนะครับก็จะเปิด ช่วงเช้าๆนะครับ แปดโมงเช้านะครับ เป็นเวลาราชการของ ราชอาณาจักรไทย Kingdom of Thailand นะครับ ฝั่งถัดมาทางนี้นะครับก็จะเป็น ในส่วนของ กรมศิลปากรนะครับ กรมศิลปากร ต่อด้วยตึกแดงๆนะครับ ตรงนี้คือเป็นวัด มหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์นะครับ เป็นหอสมุดเก่านะครับ ตึกสีแดงๆดูมุมนี้นะครับมุมนี้คือไฟสว่าง ไฟสว่างก็จะเห็น แอเรียพื้นที่รอบๆนะครับ ถ้าทางโน้นนะครับ ไล่มาเลยครับกำแพงพระบรมมหาราชวัง นะครับ ยาวมานะครับกรมศิลปากร อ่า ตรงนี้จะมีอุโมงค์ลงนะครับ คืออากาศมันร้อนคือทาง ราชการ ก็สร้างอุโมงค์หน้าพระลานนะครับ ก็เปิดเวลาราชการแปดโมงเช้านะครับให้ ประชาชนนะครับ ลงเข้าไป หลบแดดหลบฝนนะครับตรงนั้นมีห้องน้ำเป็นร้อยๆห้องนะครับ อันนี้นะครับ อ่านี่ตรงนี้นะครับ แต่ไม่เปิดนะครับ อุโมงค์หน้าพระลานนะครับ หน้าพระลานประตูที่หนึ่งนะครับเปิดแปดโมง ปิดสิบแปดนาฬิกานะครับ Open นะครับ ตามเวลาเลยนะครับ ก็เข้าไปยังพระบรมราชวังได้หรือแกรนด์พาเหรดวัดพระแก้ววัดพระแก้วแล้วก็ศาลหลักเมืองนะครับ จะเชื่อมโยงกันได้เพราะว่าอากาศเมืองไทยร้อนนะครับ ฤดูร้อนนะครับแต่ว่าปีนี้ฝน ฝนมันไม่ตกนะครับจะกลายเป็นฤดูร้อนจริงๆช่วงเดือนสิงหาเป็นฤดูฝน เป็นหน้าฝนนะครับแต่ว่าฝนไม่ตกกลายเป็นฤดูร้อนอากาศร้อนมาก นะครับ ก็เมื่อกี้มาถึง ตรงนี้แล้วนะครับก็คือกรมศิลปากร กรมศิลปากรนะครับถัดมาตรงนี้คือ กำแพงแดงๆนี่ครับ ยังยังมีรั้วขั้นอยู่นะครับออกไปไม่ได้เขาจะเจ้าที่จะเปิดไว้เป็นจุดๆนะครับว่าจะออกไป ถึงจุดออกไปเขาจะได้ถ่ายใกล้ๆนะครับ ตึกแดงๆนะครับคือเป็นวัด มหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์นะครับแต่ว่าตึกนี้คือเป็น หอสมุดเก่านะครับของ ประเทศไทยก่อนที่จะย้ายไปที่ ท่าวาสุกรีนะครับ ก็เป็นศิลปะที่สวยนะครับสวยอีกแห่งหนึ่ง อ่าตัวนี้เริ่มเริ่มจะสว่างสว่างออกมาหน่อยนะครับ มีผู้คนเริ่มออกมาวิ่งออกกำลังกายนะครับ ถ้าวิ่งรอบนี้ก็น่าจะประมาณ ไม่มั่นใจนะครับ สี่ถึงห้า กิโล กว้างมากนะครับกว้างมากสนามหลวง ถ้าคนไม่เคยเดินเดินไม่ไหวนะครับ มองฝั่งทางโน้นนะครับ ฝั่งทางโน้นตึกเขียวๆ สีฟ้าๆนะครับคือศาลฎีกา นะครับเมื่อกี้มันไม่ค่อยเห็นนะครับมันมันมันมืดอยู่ อันนี้เริ่มเริ่มจะสว่างขึ้นมาหน่อย นะครับ ฝั่งทางโน้นนะครับก็คือศาลฎีกานะครับศาลฎีกา ทางนี้ครับตึกแดงๆ ก็คือ วัดมหาธาตุนะครับหอสมุดวัดมหาธาตุ สมัยก่อนเป็นหอสมุดแห่งชาตินะครับ ก็ย้าย ย้ายไปไว้ที่ ท่าวาสุกรีนะครับท่าวาสุกรี อยู่ เลยถนนข้าวสารไปหน่อยนะครับ ก็เป็นหอสมุดแห่งชาติใกล้แหล่งท่องเที่ยวนะครับแต่ตรง ถนนข้าวสารก็มีห้องสมุดของกรุงเทพมหานครด้วยนะครับ โคราชกันนะครับ ครับอันนี้คือ วัดวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์นะครับ ทีนี้เข้ามาในสนามหลวงนะครับรู้สึกว่า เหมือนจะมีการเตรียมงานอะไรสักอย่างนะครับ น่าจะ ใส่บาตรพระหรือเปล่านะครับ อาจจะเป็นไปได้นะครับคนนี้ก็เข้ามาในสนามหลวง ก็มีการกางเต็นท์นะครับกางเต็นท์ตรงนี้ ก็คือเตรียมเตรียมงานวันที่สิบสอง สิงหาวันที่สิบ สิบวันนี้วันที่เก้านะครับเก้าเสาร์ที่เก้า สิบวันอาทิตย์พรุ่งนี้สิบเอ็ด วันจันทร์สิบสองวันอังคาร สิบสองสิงหานะครับ เป็นวันแม่แห่งชาติของราชอาณาจักรไทยนะครับ ยังเป็นวันแม่แห่งชาติ ปกตินะครับก็มีการกางเต็นท์นะครับ กางเต็นท์ไว้ในสนามหลวงนะครับวันแม่แห่งชาติ นะครับ เป็นวันสำคัญวันหยุดราชการ อีกวันหนึ่งของราชอาณาจักรไทย Kingdom of Thailand นะครับตอนนี้มาดู มาดูต่อนะครับ วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ตึกแดงๆนี่ยาวมากเลยนะครับ ตรงนั้นเมื่อกี้ไม่ถ่ายเพราะว่ามี มีผู้คนเตรียมจะใส่บาตรอะไรสักอย่างก็เลยไม่ถ่ายนะครับก็เลย ย้อนมาตรงสนามหลวงแล้วย้อนมาตรงนี้ใหม่ ครับ ยาวมากเลยนะครับตึกแดงๆนะครับตึกแดงๆก็คือเป็น หอสมุดเก่านะครับหอสมุดเก่าของวัดมหาธาตุ ยุวราชรังสฤษฎิ์นะครับ ถัดไปก็จะเป็นมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ ก็น่าจะจบตรงธรรมศาสตร์นะครับ อันนี้คือ ตึกแดงนะครับ <laughs> ยังออกไม่ได้นะครับเพราะว่าทางออกนี่เขาทำรั้วเขียวๆกั้นไว้คือเจ้าหน้าที่จะเปิดเป็นระยะนะครับ ถ้าเราเดินไปไม่ถึงจุดระยะที่ออกก็ออกไม่ได้นะครับ ก็ยังเดินอยู่ในท้องสนามหลวงนะครับ ก็เลยออกไปถ่ายตรงใกล้ๆถนนไม่ได้นะครับเพราะว่ามีรั้ว มีรั้วเหล็กเขียวๆกั้นนะครับ นะครับเนี่ยยาวมากเลยนะครับ ยาวยาวเกือบเป็นกิโลเลยนะครับตึกแดงเนี่ย ยาวยาวมากเลยครับ เป็นเป็นหอสมุด นะครับ อันนี้คือภายในท้องสนามหลวงนะครับเตรียมงาน เตรียมงานวันแม่แห่งชาตินะครับ สิบสองสิงหา ก็คือเป็นวันประสูติของ สมเด็จพระนางเจ้า สิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่เก้านะครับ ปัจจุบันพระองค์ท่านดำรงตำแหน่งเป็นพระพันปีหลวงนะครับ เป็นพระพันปีหลวง ฝั่งทางโน้นนะครับ จะเป็นอนุสาวรีย์ของ กรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถนะครับ เป็นพระอนุชาของ รัชกาลที่หนึ่งพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะครับ อยู่ด้านหน้าของวัดมหาธาตุ ยุวราชรังสฤษฎิ์นะครับ พี่จินยังออกไม่ได้นะครับ ตรงนี้ดูหน้าพี่จินหน่อยนะครับ ยังยังออกไปไม่ได้ครับยังไม่ถึงประตูก็คือ เป็นรั้วเหล็กที่รอทำรอบสนามหลวงนะครับตัวนี้คือเดินอยู่ในสนามหลวง ด้านหน้าน่าจะเป็นที่ออกแล้วมั้ง ก็ดูดูหน้าพี่จินบ้างนะครับเดิน ตอนนี้คือเดิน <laughs> อ๋อตัวนี้เป็นประตูออกพอดีเลยครับ ทางออกพอดี พอดีจะเดินไปตรงหน้าธรรมศาสตร์นะครับ นี่เป็นทางออกพอดีนะครับ สนามหลวงคือ ฝรั่งก็ชอบนะครับต่างชาติชอบเพราะว่ามันเป็นพื้นที่โล่งในเมือง เป็นท้องทุ่งใหญ่เลยนะครับ <laughs> เดินไม่หวาดไม่ไหวนะครับ คนไม่เคยเดินคือเหนื่อย อ่าเดินออกมาแล้วนะครับ นะครับมองนะครับตึกสีแดงๆโน่นเมื่อกี้ที่เดินมา ตั้งแต่ด้านหน้าพระบรมมหาราชวังเดอะแกรนด์พาเลส มายังกรมศิลปากรแล้วก็ วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์นะครับหอสมุด แห่งชาติเก่านะครับตึกแดงๆ ก่อนที่จะย้ายไปยังท่าวสุกรี กำลังจะข้ามถนนนะครับ มีรถเมล์วิ่งผ่านด้วยนะครับ อ่าตรงอนุสาวรีย์ของ สมเด็จกรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถนะครับ เป็น ด้านหน้านะครับยังไม่เปิดนะครับ เพราะว่ายังเช้าอยู่นะครับน่าจะเปิด แปดเก้าโมงเช้านะครับ อันนี้เป็นอนุสาวรีย์ของ สมเด็จกรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถนะครับ พระอนุชาของรัชกาลที่หนึ่ง คือน้องชายนะครับรัชกาลที่หนึ่ง พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะครับ เริ่มเริ่มสว่างนะครับ แอเรียรอบๆบริเวณสนามหลวงนะครับ มีป้ายประวัตินะครับ ลองดูสักหน่อยนะครับวันนี้คือ เป็นป้ายประวัติวัดมหาธาตุ ยุวราชรังสฤษฎิ์ราชวรมหาวิหารนะครับ อันนี้ก็เขียนไว้เป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษ ก็เอาสั้นๆนะครับสักหน่อยคือเป็นพระอารามหลวง ฝ่ายมหานิกายชั้นเอก คือศาสนาพุทธในประเทศไทย จะแบ่งเป็นนิกายย่อยสองนิกายคือมหานิกายแล้วก็ ธรรมยุตินิกายนะครับ ชนิดราชวรมหาวิหารเดิมเรียกว่าวัดสลักเป็นวัดที่มีมาตั้งแต่ สมัยกรุงศรีอยุธยานะครับตั้งแต่สมัย อาณาจักรอยุธยาศรีรามเทพนครนะครับ มีฐานะเป็นพระอารามหลวงในสมัยกรุงธนบุรีเมื่อประมาณปีพ.ศ. สองพันสามร้อยยี่สิบหก หลังจากตั้งอาณาจักรรัตนโกสินทร์นะครับคือตั้งกรุงเทพ กรุงเทพตั้งปี สองพันสามร้อยยี่สิบห้า อันนี้คือปี สองพัน สามร้อยยี่สิบหก สมเด็จพระบวรราชเจ้ามหา สุรสิงหนาททรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้บูรณะ วัดสลักขึ้นใหม่แล้วพระราชทานนามว่า วัดนิพพานารามต่อมาเมื่อปีพศสองพันสามร้อยสามสิบเอ็ด รัชกาลที่หนึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ใช้วัดนี้เป็นสถานที่สังคายนาพระไตรปิฎกสำคัญมากเลยนะครับ วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์เป็นสถานที่สังคนายาสังคายนาพระไตรปิฎกนะครับ สถานที่สังคายนาพระไตรปิฎกแปลเป็นภาษาง่ายๆคือ การสังคายนาพระไตรปิฎกคือการชำระ ข้อความต่างๆในพระไตรปิฎกให้ถูกต้องนะครับ และพระราชทานนามใหม่ว่า วัดพระศรีสรรเพชญ และต่อมาพระองค์ได้พระราชทานนามใหม่อีกครั้งหนึ่งว่า วัดมหาธาตุซึ่งเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ นะครับ เป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุนะครับคืออัฐิของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พูดภาษาชาวบ้านคือกระดูกของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยนะครับคิดว่าคนไทยหลายๆท่านอาจจะยังไม่รู้จักนะครับ และเป็นที่ประทับของ สมเด็จพระสังฆราชภายในพระมณฑป บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ พระอุโบสถ เป็นอาคาร ทรงไทยฐานสูงหน้าบันเป็นไม้สลักปิดทองประดับกระจกภายในมีพระพุทธรูป ปางมารวิชัยเป็นพระอุโบสถที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ ใหญ่ที่สุดเลยคือจุพระสงฆ์ได้ถึง หนึ่งพัน รูปนะครับ โอ้ใหญ่มากครับอุโบสถจุพระสงฆ์ได้ หนึ่งพัน รูป และเป็นที่ตั้งของ มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย คือเป็นมหาวิทยาลัยทางสงฆ์ทางพระนะครับ มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยของสงฆ์นะครับ อันนี้คือเป็นประวัตินะครับ วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ ราชวรมหาวิหารนะครับ ในป้ายที่ทำบอกไว้นะครับ วันนี้ก็ทางเจ้าที่ปิดไฟเลยนะครับเพราะว่า ปิดไฟบางส่วนนะครับเริ่มสว่างนะครับ เมื่อกี้เดินมาจากทางโน้นนะครับท้องสนามหลวง เดี๋ยวจะไปจบตรงหน้าธรรมศาสตร์นะครับ พี่จินกำลังจะข้าม ข้ามถนนนะครับตรงนี้เป็นถนนพระจันทร์ ถนนพระจันทร์นะครับถนนพระจันทร์ ถนนพระจันทร์ นะครับรถก็ไม่ยังไม่ค่อยมีวิ่งมากนะครับ แต่ก็มีวิ่งอยู่นะครับนานๆทีผ่านมานะครับถนนพระจันทร์ อันนี้คือเป็น กำแพงมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ นะครับตรงนี้มันเป็นวังเก่าเหมือนกันนะครับ กำแพงมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ตรงนี้ใหญ่มากเลยนะครับ อันนี้คือกำแพงของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ เดี๋ยวให้ไปถึงตรง ด้านหน้าหอประชุมใหญ่ธรรมศาสตร์ก่อนนะครับ ถึงถึงจะยุติการถ่ายทอดสดนะครับ นิดนึงนะครับ ดูบรรยากาศทางสนามหลวงก็เต็นท์เต็มไปหมดนะครับ รอบสนามหลวงเลยนะครับ เพราะว่าวัน วันประสูตินะครับ ของสมเด็จ พระราชินีสิริกิติ์นะครับ ปัจจุบันคือเป็นพระพันปีหลวงนะครับ เป็นวันแม่แห่งชาติ สิบสอง สิงหานะครับ ก็มีการเตรียมงานอย่างใหญ่นะครับ รอบสนามหลวงเลย กางเต็นท์รอไว้เลยนะครับ เพราะวันนี้วันที่เก้า วันเสาร์ที่เก้าสิงหาคม สองพันห้าร้อย หกสิบแปด พรุ่งนี้วันอาทิตย์ที่สิบ วันจันทร์สิบเอ็ด วันอังคารสิบสองนะครับ งานก็คือน่าจะเริ่ม ตั้งแต่วันพรุ่งนี้หรือเปล่า นะครับ ยังยังไม่มั่นใจนะครับ แต่ส่วนใหญ่จะมีสามวัน เพราะว่าปีนี้น่าจะจัดใหญ่นะครับ เพราะว่ามีเต็นท์รอบ รอบสนามหลวงเลยนะครับ อันนี้คือฝั่ง มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์กำแพงมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ เดี๋ยวจะไปยุติตรงด้านหน้าหอประชุมใหญ่นะครับ ด้านหน้าหอประชุมใหญ่ อันนี้เป็น พระบรมสาธิสลักษณ์ของ สมเด็จพระพันปีหลวงนะครับ ฟ้าขาว เป็นสัญลักษณ์ของพระองค์ท่านนะครับ สีฟ้าสีขาว อ่า ตรงนี้ฟ้าสว่างนะครับ ฝั่งทางโน้นที่เป็นตึก ที่ตอนถ่ายแรกๆมันมืดๆนะครับ ก็คือ ที่หลังคาออกฟ้าๆคือเป็นศาลฎีกานะครับ ศาลสูงสุดของประเทศไทย ราชอาณาจักรไทยปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขก็จะ แบ่งลำดับชั้นของศาลออกเป็นสามลำดับชั้น คือ ศาลชั้นต้น สองศาลอุทธรณ์ศาลฎีกานะครับ นะครับ อ่าเริ่มเริ่มมองเห็นแล้วครับสว่างแล้ว ทีนี้วกมาตรงธรรมศาสตร์นะครับ กำแพงของ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ ประดับ ประดับผ้า สีฟ้าสีขาวนะครับ เป็นสัญลักษณ์ของ สมเด็จพระพันปีหลวงนะครับ ขององค์ท่านนะครับ เช้าๆแบบนี้นะครับ อากาศดีนะครับ ตรงสนามหลวงเพราะว่า มันเป็น ท้องทุ่งนะครับ ทุ่งโล่ง ใกล้แม่น้ำเจ้าพระยาก็เย็น เย็นสบายนะครับ อ่าตรงนี้ก็ มาถึงป้ายด้านหน้ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ นะครับ อันนี้ ป้ายด้านหน้ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ นะครับ ป้ายอย่างสวยงามเลยนะครับ เป็นมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงอย่างมากทางด้าน นิติศาสตร์นะครับ คือกฎหมายแล้วก็ การเมืองการปกครอง political นะครับ แล้วก็เรื่องของเศรษฐศาสตร์การเมือง นะครับ economy political นะครับ economic พวกนั้นนะครับ คือคือเขาจะมีชื่อเสียงทางด้านเศรษฐศาสตร์ด้วยนะครับ นี่คือเป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำของ ประเทศไทยนะครับ ดูหน้าพี่จินบ้างนะครับ วันนี้ก็พาเดินนะครับ ไม่รอบสนามหลวงนะครับ เดินได้มาครึ่งของสนามหลวงนะครับ ก็มาโผล่ตรงด้านหน้า ป้ายชื่อ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และการเมืองนะครับ อันนั้นคือเป็นชื่อเดิม ชื่อปัจจุบันคือมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ พี่จินก็สวัสดี พ่อแม่พี่น้อง ปวงชนชาวไทย เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ แล้วก็สวัสดี เอฟ ซี นะครับ ทั่วโลกด้วยนะครับ สวัสดีครับ